ทุกคนนี่คือ Chiangmai Juice Box จากตรงวัดเกตการามนะอีก EP หนึ่งสั้นๆจ้ะอู้เมมก็ขยันเต็มแล้วเราก็ขยันถ่าย นี่ฮะบรรยากาศอย่าไปรถไฟแล้วฮะเดี๋ยวไม่ทันไป นะฮะ นี่ฮะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราต้องรีบไปฮะ นี่สะพานนวรัตน์ทุกคนจ๋าเมื่อกี้เราบอกเลี้ยวซ้ายเมมนี้ตัดไปแล้วเครื่องนี้ เห็นไหมเรามี2ช่องถ่ายไปพูดไปแล้วกำลังจะมุ่งหน้ารถไฟจ้ะเพื่อจะไปเช็คอินที่สิริโฮสเทลทุกคน โรงแรมในตำนานทุกคนจ๋า สัก3 วันนะครับทุกคน เราจะได้ไปถ่ายทำแบบสบายๆชิลๆไปออนไลน์ไลฟ์สดให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่ลำปาง นะครับย้ำอีกทีหนึ่งลำปางเมืองน่าอยู่จริงๆนะ ถ้าเกิดใครไปหาของกินอร่อยๆตรงนั้นจะเยอะในเมืองของแยก5แยกก็เยอะ อร่อยบาทเดียวเคยไปไหมอร่อย อร่อยบาทเดียว ข้าวแกงใต้ก็อร่อยนะแถว ตลาดอะไรนะ ที่ดังๆอ่ะตอนเย็นๆเสาร์อาทิตย์อ่ะ ตลาดกองต้า เห็นไหมเมมเต็มก็ไม่หยุดถ่ายลบอีกก็ถ่ายอีกโพสต์กันบางทีเราโพสต์กันแบบเยอะมากอ่ะทุกคนไม่สนใจจะมีคนดูจนมันปิดกั้นลงโทษเราไง แล้วก็แต่ก็โอเคมียังมีโฆษณาเข้าเหมือนกับลุ้นนะฮะแล้วก็เอามาโพสต์ใหม่ได้บางคลิปเมื่อเช้ายังเอาคลิปของแกงใต้มาลงรอบที่5เลยทุกคนเพราะเราแบบว่า ประทับใจมากยิ่งประทับใจยิ่งลงบ่อยก็มีนะ ทุกคนดอยสุเทพเป็นสีเห็นไหมสะพานนวรัตน์อยู่ตรงนั้น เรามาข้ามถนนเจริญเมืองตรงนี้จะใกล้ถึงสันป่าข่อยแล้วจ้ะ แล้วก็จะเป็นรถไฟเชียงใหม่เจ้า นี่วัดสันป่าข่อยแล้วก็ค่ายกาวิละตลาดแม่ทองคำทุกคนจ้ะโอ้ขายตั้งแต่ตี 4ทุกคนแล้วก็ตลาดสันป่าข่อยก็ขายกันแบบทั้งวันตอนเช้าก็ขายไม่หยุดไม่หย่อน ทุกคนที่นี่เราก็ไม่ได้ไปหลายจุดเนาะอย่างป่าแดด ป่าอะไรนะ สันผีเสื้อ ทุ่งเศรษฐีทุ่งโฮเทลอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอันนี้เป็ดย่างก็อร่อยนะเป็ดย่างเจริญเมืองทุกคนอร่อยมาก หรือเจ็ดยอดอย่างเงี้ยยังไม่เคยไปสักทีนะ สันติธรรมอย่างเงี้ย ต้องหาโอกาสไปให้จบจุด จบให้ทั่ว นี่ฮะทุกคนแถวๆนี้จะมีร้านอาหารมังสวิรัติ เคยติดต่อนะแต่เขาก็เงียบไงเห็นไหมดวงโชคชะตาร้านบางร้านเนี่ยเขาก็ว่าของเขาดีแต่ว่า เขาไม่ได้มีโชคชะตาให้เราได้ไปบอกต่อสิ่งดีๆจริงไง ใช่ไหมเราก็หาร้านดีๆจริงๆต่อไปเรื่อยๆเพราะช่องของเรานี่ก็เรียกว่า ทำเพื่อบอกต่อสิ่งดีๆถ้าไม่ดีเราไม่ไปแน่นอนหรือถ้าเกิดว่าไปแล้วไม่ดีเราก็จะได้รู้ใช่ไหมฮะ อย่างเคยไปเข้าซอยแถว เนี่ยฮะ Chiangmai Juice Box อ่ะเจ้าของดีมากแต่พนักงานไม่ดีทุกคน พนักงานไม่ดีเลยทุกคนจ้ะจนต้องไม่รู้ลบคลิปไปหรือยัง อาหารอร่อยเจ้าของดีมากแต่พอไปที่ร้านนะเจ้าพนักงานไม่ดีพูดไม่ดีเลยอ่ะพูดแบบ น่าถีบมาก นี่ฮะรถสันกำแพงเห็นไหม รถสองแถวแดงวิ่งตลอด ทุกคนจะเหมาขึ้นดอย จะไปน้ำตก แม่สาน้ำตกสิริภูมิที่เป็นถ่ายหนังเรื่องใต้ฟ้าสีครามที่นวรัตน์เป็นนางเอกสมัยก่อนนะทุกคนกับนพพลโกมารชุนนะก็สวยนะ ไปอุทยานแห่งชาติออบหลวงวิสิที่เที่ยวเยอะไปจอมทอง พระธาตุสีจอมทองสำหรับคนเกิดปีชวดอย่างเงี้ยฮะ ก็เหมากันไปไปดอยสุเทพ ราชวรวิหารพระอารามหลวงนั่นของคนปีมะโรงอะไรเงี้ยก็ศึกษาเส้นทาง เดินทางไป หลากหลายที่เที่ยวแต่ในเมืองเนี่ยมาไม่เคยซ้ำกันเลย ทุกคน